ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่พี่ค่ะยังไม่ได้ระบายภาพยังไม่ได้วาดภาพอะไร
อ่ะอ่ะอ่ะ สี่สิบสี่สิบแปดต่อไปสี่สิบแปด
โอเค
สี่สิบแปด
อันนี้ช้อนอะไรบ้าง
พี่ค่ะมาหาหนูหน่อยค่ะ
ช้อนหั่นผักช้อนหั่นผัก
โอเค อ๋อ
อ่ะ
หนูเป็นคนแต่งนิทานเรื่อง
สี่สิบแปดสี่สิบแปดเอาหลักนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่ไม่เกี่ยวนะจริงๆเราต้องชิดขอบนะเนี่ยอ่ะย่าจะบอกให้ต่อสี่สิบแปดใช่ไหมลูกอ่ะมามามา จะสอนเด็กทำลูกคิดสี่สิบแปดเพิ่มหกอ่ะลบลบหกลบหก ลบหกอ่าไม่เกี่ยวกับหลักสิบอย่ายุ่งกับหลักสิบหลักสิบขึ้นไปเหมือนเดิมสี่สิบเมื่อกี้ สี่สิบสี่สิบเหมือนเดิมสี่สิบเหมือนเดิม สี่สิบแปด อดีตขึ้นมาสี่เมตรแล้วก็แปดหลักหน่วยอยู่ที่แปด แปดอ่าโอเคลบหกลบหกปกติเลย เอาออกไป และเพิ่มสามไม่ได้เราต้องยืมห้ามาแล้วเอา buddy ออก
สาม
สี่สิบเท่าไหร่
สี่สิบห้า
อื มฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆสี่สิบอยู่ข้างหน้าเป็นหลักสิบห้าอยู่ข้างหลังเป็นหลักหน่วยอ่านว่าสี่สิบห้าในเช็คคำตอบก่อนนะ
สี่
โอเคอ่ะต่อไปเคลียร์ลูกคิดเคลียร์ลูกคิด เคลียร์ลูกคิดเคลียร์ลูกคิดอืม เคลียร์ลูกคิดแล้วใช่ไหมคะ สิบเก้าจ้า สิบเก้าหลักสิบคือหนึ่ง
หมาแมวบอกว่าบาร์บี้น่าเบื่อ
หนึ่งกับเก้า
หนึ่งกับเก้า yes
บอกว่าบาร์บี้น่าเบื่อ
อ่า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 มือไปโดนห้าว่าห้าห้าหลักสิบเอาออก
กว่าบาร์บี้จะกลับมาพอบาร์
สิบเก้าใช่ไหมคะนี่นี่คือนี่คือสิบเก้าอ่ะ
พอบาร์บี้กลับมาบอก
สิบเก้าลบเจ็ดลบได้ปกติเอาเจ็ดออกเจ็ดเจ็ดอยู่ที่หลักหน่วยเจ็ดออก
ซื้อของ เขาจะซื้อของมาให้
ตึงเพิ่มสี่
เจ้าชาย หมาแมวและ
นี่ไม่
ไม่
หนู
ได้มากมาก
พอยืมห้ามา
แต่ว่าโชคดีร้ายที่หนูไม่ได้อยู่ในครัว
บัดดี้สี่คือหนึ่งเอาหนึ่งออกตอบเท่าไหร่ อันนี้คือหลักสิบ
ห้าสิบสอง
กะว่าหนูจะ
ไม่ใช่ห้าตรงนี้คือหนึ่งหนึ่งคือสิบ สิบอะไร
สิบหนึ่ง
สิบหนึ่งคือสิบอะไร
ถ้าได้ยินเสียงในห้องนอนบาร์บี้น่า
สิบหนึ่งพูดถูกแล้วเวลาเขียนสิบหนึ่งได้อ่านอ่านว่าสิบอะไร
เขาเดินเข้าไป
สิบเอ็ดหรือเปล่า
สิบใช่
เดินเข้าไปแล้วบอกว่า
เนี่ยว่าหนูทำผิดนะเดี๋ยวก่อนสิบเก้าลบเหลือสอง ไม่ใช่แล้วแหละเอาใหม่เอาใหม่
ถ้าหนูไม่
เอาใหม่นะย่าทำให้ดูนะอ่ะหนูดูนะหนูดูย่าทำนะ หนูดูย่าทำนะย่าทำให้ดูนะสิบเก้าใช่ไหมสิบเก้าใช่ไหมคะ
พอและถ้าหนูกลับ
เอาเอาชิดนี่ดีกว่าสิบเก้าใช่ไหมคะ
ถ้าหนูกลับมา
สิบเก้าเขาให้เราลบเจ็ดใช่ไหมเอาเจ็ดออก
ก็เธอไม่ได้บอกไง
เอาเจ็ดออกแล้วเพิ่มอะไรเพิ่มสี่เพิ่มสี่เอาห้ามา
ว่าหัวเราะเยาะแบบไหน หัวเราะเยาะหรือว่าหัวเราะแบบเอ็นดู
ลบหนึ่งโอ้ต้องตอบสิบอะไร สิบอะไรลูก
สี่
โอเค
ห้าแล้ว
หก
หกสิบหกค่ะเลขหนึ่งแก้เป็นหกสิบหกนะจ๊ะ
ไป
แก้ใหม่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 โอเคโอเค
ต้องเอายางลบไป
โอเคค่ะอุ้ยทำไมวันนี้ท่านผู้ชมมาตั้งสี่สิบแปดท่านขอบคุณเด้อมามามา กินผักคะน้าหมูชิ้นใหญ่ๆผักขะแหนง
ได้เท่าไหร่
หลักหน่วยต้องเป็นหกจ้ะลูก จากหน่วยแล้วเป็นหกดูดิย่ากินค้างอยู่ หลานสาวจะให้สอน จินตคณิตอ้าหกอยู่ข้างหน้าไม่ได้มันเป็นหกสิบหกต้องอยู่ข้างหลังเป็นหลักหน่วย โอเคหลักหน่วยนะจ๊ะอยู่ข้างหลัง อ่านว่าสิบหก ใช่ไหมคะสิบมันอยู่หลักสิบนะเหลือสองสิบหกโอเคอ่าเริ่มใหม่ค่ะเคลียร์ลูกคิดก่อนเคลียร์ลูกคิด เคลียร์ลูกคิดเสร็จหกสิบเอ็ดจ้าหกสิบเอ็ด
หก
อ่าพอกันเลยกับคนดูของย่าต้องหกสิบสองท่านหกสิบเอ็ดหนึ่งค่ะหลักหน่วยเพิ่มหนึ่งได้ตามปกติ เพิ่มหนึ่งเพิ่มสี่ เพิ่มสี่ไม่ได้เราต้องยืมห้าลงมา buddy ของหนึ่ง buddy ของสี่คือหนึ่งเอาหนึ่งออกตอบเท่าไหร่
สี่
ไม่ใช่อันนี้หกห้าแล้วหก อ่านก่อนอ่านห้าแล้วก็หก
หก
หกสิบ
เจ็ด
หกสิบหกสิห้าด้วยไง หกสิบหกเออ
หกสิบ หก
แต่หกสิบหกเพราะว่าเม็ดบนมันเท่ากับห้าโอเคไหม อืมเดี๋ยวย่าเช็คคำตอบก่อนนะ โอเคถูกต้องอ่ะเคลียร์ลูกคิดค่ะเคลียร์ลูกคิด โอ้ยอีกสองข้อสามข้ออีกสี่ข้อเอง
สี่ข้อเองหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วเร็วๆ โอเคโอเคอ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะ
แค่ห้าข้อ ห้าหนึ่งในห้า
สามสิบสองค่ะเร็วๆเพื่อนๆย่ามากินข้าวกันใหญ่แล้วผัดซีอิ๊วอร่อย
สาม สามไปเลย
ยำยำยำสามสิบสองจ้า สามสิบสองเพิ่มสองค่ะเพิ่มสองไม่พอยืมห้าอ๋อรอเหรอพอพอก็พอพอก็พอพอก็อย่าไปยุ่งกับห้าเอาออกเอาออกเอาออกเพิ่มสองเพิ่มสอง
อืม
แล้วเพิ่มหนึ่ง
ไม่ได้
ไม่พอทำห้าลงมา หนึ่งเป็น buddy กับ สี่เอาสี่ออกอืมตอบเท่าไหร่
ไม่ได้เลย
สามสิบเพราะว่าหลักหน่วยเอ้หลักสิบหนึ่งสองสามสามสิบอะไร
สามสิบห้า
เย้ good job สามสิบห้าอุ้ยขอบคุณหกสิบหกล้านดวงตา เข้ามาชมเข้ามาชิมผักคะน้า
เหลือแค่สี่อันเอง
ผักขะแหนง